จงจำคำข้าให้ดีเถิด เพื่อนตายทั้งหลาย มิว่าจะเกิดอันใดขึ้น กับพวกเราทั้งสี่ร้อยชีวิต แม้ว่าเลือดเนื้อ ของพวกเรา จะไหลสาดไปทั่วปฐพี แม้ว่าชีวิตนี้จะดับสูญไป จงเชื่อในความรัก และความภักดีของพวกเรา ที่มอบให้แก่ผืนแผ่นดิน แผ่นดินนี้ จะคงอยู่สืบต่อไป แผ่นดินนี้ จะคงอยู่สืบต่อไป
แผ่นดินนี้ จะคงอยู่สืบต่อไป
แผ่นดินนี้ จะคงอยู่สืบต่อไป
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในเกาะติดข่าวรอบรั้วเขต สพปปขหนึ่ง ในเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้เรามีวันสำคัญคือวันมหิดล เป็นวันสวรรคตของพระราชบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน วันที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระมหิตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ซึ่งทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข ให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศ และอีกวันคือวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ในปีนี้ครบ หนึ่งร้อยสี่ ปี วันพระราชทานธงชาติ ย้ำเตือนให้น้อมรำลึก ถึงการที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระองค์ได้พระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยในวันนี้
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้ เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้
ค่ะที่จบไปนั้นเป็นวันสำคัญที่มีในเดือนนี้ ต่อจากนี้พวกเราชาวสพปปขหนึ่งต้องร่วมแสดงความยินดีกับข้าราชการครู คุณครูมนัสนันท์สิริสมบูรณ์จากโรงเรียนด่านสิงขรได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดสื่อนวัตกรรม โครงการครูดีวิถีใหม่ สอนดีเห็นผลคนชื่นชม จากสำนักงานกลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่สี่
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูฝนอีกเช่นเคยนะคะ เอ๊ะเด็กๆสงสัยไหมคะว่าวันนี้คุณครูฝนใส่ชุดอะไรมา เด็กๆลองทายดูสิคะว่าคือชุดอะไร ใช่แล้วค่ะ ชุดที่คุณครูฝนใส่อยู่เรียกว่าชุดกันฝน สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องหน่วยฤดูฝนกันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กจะเข้าสู่บทเรียนคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆฟังด้วย เด็กๆคนไหนร้องได้ร้องตามได้เลยนะคะ
และอีกรางวัลหนึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจกับโรงเรียนอนุบาลทับสแก ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณค่าของแผ่นดิน ด้านการส่งเสริมและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กับโครงการไร้ถังโรงเรียนอนุบาลทับสแก จากสำนักนายกรัฐมนตรี และในเดือนกันยายนนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมมากมาย อาทิเช่น กิจกรรมด้านการส่งเสริมการจัดการศึกษา โดยมีการอนุมัติโครงการจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และผู้มีจิตอาสาสนับสนุนเงินเพิ่มเติมเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ เพื่อจัดทำโครงการถุงยางชีพคลายทุกข์ มอบให้นักเรียนที่ประสบเหตุพิษโควิด สิบเก้า ได้รับผลกระทบจำนวน เก้าสิบเก้า ครอบครัว และกิจกรรมการประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานโดยดรวรลักษณ์จันผา รองผอ.สพปปขหนึ่ง เป็นประธานคณะกรรมการประเมินนักเรียน ณ โรงเรียนโสตศึกษาเทพรัตน์ อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต่อจากนั้นเป็นการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการและการประชุมคณะกรรมการพิจารณาการเลื่อนขั้นเงินเดือนของข้าราชการสพปปขหนึ่งโดยกลุ่มบริหารงานบุคคล และในเดือนกันยายนนี้มีกิจกรรมส่งเสริมด้านวิชาการจากกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล คือโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะที่ ยี่สิบเอ็ด และการประชุมชี้แจงการเก็บข้อมูลนโยบายการจัดการศึกษาในสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ทั้งนี้เพื่อการวิจัยในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง และในเดือนกันยายนนี้มีการประชุมที่สำคัญ สอง กิจกรรม คือกิจกรรมของข้าราชการครูบรรจุใหม่ ซึ่งเป็นวัยใสวัยแห่งเริ่มต้นของการเข้าสู่อาชีพครู โดยมีดอกเตอร์มังกรแก้วดรุณศิลป์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารการศึกษาในสังกัด ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ประสบการณ์ในการอบรมให้มอบความรู้ให้กับข้าราชการบรรจุใหม่ ข้าราชการวัยใสในครั้งนี้
จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่นๆ ดอกไม้สดชื่น ยื่นให้มวลชน
และสุดท้ายในกิจกรรมส่งท้ายเดือนกันยายน คือกิจกรรมที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง ได้ทำพิธีมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณให้กับข้าราชการวัยเกษียณ ดิฉันนางสาววรรณวลีสุสนิท ขอส่งท้ายด้วยบรรยากาศภาพของการมอบรางวัลทรงคุณค่าให้กับข้าราชการวัยเกษียณ วัยแห่งการสะสมคุณค่า วัยแห่งการสะสมประสบการณ์เรื่องราวชีวิตมากมายของอาชีพราชการ แล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไป สวัสดีค่ะ
รู้พัดพรายลงดิน จะอยู่แดนไหนสุดฟ้าแสนไกลก็นึกถึงถิ่น แก้วแดงแผ่นดินที่เราจากมาเนิ่นนานแสนนาน ดอกหญ้างามงดงามดังก่อนหรือร้อนร่วงราน แดดร้อนดินแล้งลมระงมแผ่วพานบ้านนาป่าเขา